สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้สายบุญ ช่องตามห้อยระยะถ้ำนะครับลัดเลาะผ้าเที่ยวผ้ากินผ้าเที่ยวผ้าทำบุญมื้อนี้เฮาได้มา ร่วมสร้างนะครับพระไตรรัตนเจดีย์ วัดป่าหนองชาติ นะครับอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม กับท่านพระอาจารย์ พระอาจารย์อย่างน้อยเดี๋ยวไปทำนั่นก่อน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป ไหว้โบสถ์ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ โอ้ใหญ่มากมากใหญ่มากมาก
เขามาเฉพาะเฉพาะที่เขาเขามาได้เขามาได้ก็จะบ่เขามา
ครับ วัดอุโบสถสวยงามวัดไอ้พระอาจารย์หยังก่ออาจารย์นี่เนี่ย
พระอาจารย์พระครูเมธีธรรมนันท์อาจารย์เบิ้ม
โอ้อาจารย์เบิ้ม
พระครูเมธีธรรมนันท์
พระอาจารย์ที่อั่นเฮาถวาย
เออ
โอ
นั่นเมื่อกี้บ่ครับ
แม่นครับพระครูพระครูเมธีธรรมนันท์หรืออาจารย์พระอาจารย์เบิ้ม
้ วันนี้ก็
วัดป่าหนองชาติ
ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์จรวัดกลาง เชียงยืนนะครับได้มีโอกาสพา มาสร้างบารมีเขาเรียกว่าเป็นบารมีบุญที่อันนี้เป็นอุโบสถเนาะอาจารย์
แม่นเป็นอุโบสถเป็นวิหารเป็นวิหาร
เป็นอุโบสถใหญ่เป็นวิหารใหญ่
เป็นวิหารใหญ่
แล้วก็เป็น
วิหารเหมือนสมเด็จ
ไม้ไม้โดย
มีแต่ไม้อย่างเดียว
โดยเปอร์เซ็นต์นี่มีแต่ไม้อย่างเดียวเลยนะครับ
มีแต่ไม้อย่างเดียว
มื้อนี้ได้มาถวายผ้าไตรลูกหลานบริวารที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้ามาร่วมสร้างบุญมื้อนี้ถือว่าเกจิอาจารย์พระดังได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นดังครับดังครับ
แล้วก็เฮาก็ได้
แม่น
ได้รับอานิสงส์ได้รับความเมตตาปลดปล่อยแล้วก็ผู้ใดมีอหย่างที่ว่า อ่าสะเดาะเคราะห์อาบน้ำเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นเก่งในด้านนี้
แม่นด้านนี้
เออเพิ่นเก่งในด้านนี้เหมือนกับแบบว่าผู้ขาเนี่ย คือมาล้างครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย ล้างสิ่งบ่ดีครั้งสุดท้ายเด้เนี่ยอาจารย์
แม่น
เฮาได้มาล้างสิ่งที่บ่ดีครั้งสุดท้าย เออต่อไปเฮาก็สิมีแต่สิ่งดีๆ
ดีบ่ มื้อนี้อยากยังว่าถึงอยากเอิ้นมาเฮ็ดมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้มื้อดีมื้อขึ้นสิบห้าค่
ติ
ปี
ำแม่นมื้อนี้วันที่สิบเก้าพร้อมดีไม่
นะครับล้างสิ่งที่ไม่ดี
อืม
ดีนี่
ท้ายปี
มื้อ
ท้ายปีแม่นเลยโอ
ใต้ปี
ท้าย้
ดีดีดี
โอ้ยบ่แล้วบ่แล้วคนลุกเนาะ
แล้วจากนั้นเราก็จะ
ขนลุกขนลุกอาจารย์
เจอสิ่งดีๆนะครับพี่น้อง
ขนลุกเลย เฮาถวายแล้วก็ลูกหลานที่ได้นำผ้าไตรมาร่วมสร้างบารมีนำเฮาก็ปลดปล่อยมื้อนี้ก็ถือว่าล้างได้ ได้สำเร็จเนาะ
แม่นแม่นมื้อนี้วัดสุดท้ายให้วัดสุดท้ายอีกวัดนี้
เออได้สำเร็จ นี่เบิ่ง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 พี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไอ้
สมเด็จบ่ต้อง อืม
ตรงกลางนั้นเนาะ
เนี่ยนี่นี่นี่ตรงกลางนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อืมยังเอาไปได้แล้วตอนนี้
เป็นเป็นพระปฏิบัติพระธุดงค์ครับ
นะครับ
เป็นเป็นพระ
เด้อพี่น้อง
เป็นพระปฏิบัติพระธุดงค์
สายสายธรรมยุทธ์เนาะ
เอออันนี้ก็เป็นพระที่ว่าอยู่ อยู่ล้อมล้อมกำแพงแก้วนี่ ก็ถือว่า นี่ล่ะก็เรียกว่ากำแพงบุญกำแพงบุญโดยเฉพาะเลย
มีแต่ไม้ทั้งเทิงก็มีแต่ไม้มีแต่ไม้อย่างเดียว
นี่ทำไม เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นนี่นะครับอนุโมทนาสาธุเด้อผู้ใดอยากมาเนี่ยบ่อยากจักเม็ด ผู้ใดอยากมาเห็น ปฏิว่าเฮาเนี่ยเออ เพิ่นไปจังไดมาจังไดเพิ่นคือได้ไปเห็นเพิ่นไปไปนั่น ก็เนื่องจากว่าก็ต้องมีผู้นำพา นะครับแบบบ่แม่นบ่บ่ได้อาจารย์นำพามานี่ก็บ่บ่มาถึงหม้องนี้
นี่ดิ พ่อนี่ดิซื้อเพิ่นเนี่ยนี่ดินี่นี่
เออโอ้นี่นี่นี่เป็นหุ่นเพิ่นเนี่ย
นี่นี่นี่ครับพระครูเมธีธรรมนันท์
โอ้นี่นี่นี่
ครับ
เพิ่นเป็นสร้างอันนี้ไปเพิ่นไปธุดงค์ของกมานบ่อาจารย์
เพิ่นลุกตั้ง
แม่ตุดงค์ก็ว่าไปตั้งแต่วันที่สี่พอวันที่สิบแปด
อืม
มันนี่มันหากับเขา
คัน เออพอดีเฮาก็สิได้ลง
เพิ่นพอดีได้บุญพอดีตัวเฮาได้บุญพอดีเพิ่นไปธุดงค์มาพอดี
มื้อ มื้ออื่นเฮาก็สิได้ลงไปพุ่นพอดีมีโอกาสได้มาล่าสุดนี่ถือว่าทำบุญเหนือสุดทางเหนือของบ้านเฮานี่มันดีมันดี
นี่ก็เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งทางนั้นเด้อ
อืม ฮะ
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เฮาไปนี่เห็นบ่นี่
โอ้
นี่พ่อนี่เพิ่นกำลังสร้างนี่
ทางนั้นเพิ่นกำลังสร้างเด้อครับนั่น
นี่อัน
แม่นที่วัดเบิดเลยบ่ครับอาจารย์
แม่นครับแม่นฮอดปูนสามสิบ
ที่วัด
สามสิบ
ป๊า
สามสิบเก้าปูนฮอดปูน
ด
พุ่นพุ่นนะครับ เพิ่นสิเป็น
นี่บ่แม่นอันนี้บ่แม่นอันนี้แม่นบ่ถึง
อ๋อนี่บ่แม่น
ตรงนั้นเพิ่นสิเฮ็ดเจดีย์พระพระรัตนตรัยเจดีย์หยังก่อ
ผมนึกว่าแต่ยาวไปอีกเด้คือสิมีคนเฮ็
กว้างๆ
นี่บ่แม่น
ดนา
พุ่นเด้อครับ
นี่บ่แม่นของเพิ่นนี่ของเพิ่นตั้งอยู่พุ่น
สร้างคักนะครับเพิ่นสร้าง
ของเพิ่นสามสิบเก้า
สุดหม้องที่อันนี้เขาเจ้ากำแพง
คักสร้างแหน่
แม่นแม่นแม่นแน่
นี้เนาะครับเนาะ
เออสร้างคักสร้างแหน่เพิ่น
แล้วก็สิเป็นอีกหม้องหนึ่งทางพู้น
กฐินบ่นั่นเพิ่นได้จักล้านนะอาจารย์
สามล้านกว่า
ก็ กับคนมาเฮ็ดมาทำมาสร้างเนาะ เอออันนี้เฮาสิขึ้นไปกราบ ไปกราบไปขอพรก่อนบัดที่นี่
หลวงปู่นี่หลวงปู่ประสิทธิ์สิริเป็นคนนี่
ขอพรนำกัน
หลวงปู่ ขอยังได้หมดเลยพ่อขอยังได้หมด
อืม ฮะ
ขอยังได้หมดที่
โอ้ยนี่แหละสมหวังเออลูกหลาน
ฟังทันทีเลยนะพูดได้มาก
มีมีความมุ่งมั่นตั้งใจมื้อนี้
นายกอบตสอบตได้หมดบ่นี่
โอ้ยลูกหลานมาฮอดมาถึงแล้วเด้อ เออมาเฮ็ดสิ่งที่ ลูกหลานอธิษฐานจิตให้กับลูกหลานบริวารที่อยู่เมืองนอกเมืองนา ได้ให้อาจารย์สนชัยมา สร้างบุญสร้างบารมีให้ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความสำเร็จแล้วนะครับ อาจารย์สนชัยเรียกเลือกสร้างให้ลูกให้หลานทุกคนได้ดี
ครับ
เลือกสร้างให้ลูกหลานบริวารทุกคนได้อานิสงส์กับการมาเฮ็ดมาทำ ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นสิ่งที่สูงสุดเลย นะครับขออนุญาตตั้งตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับขออนุญาตตั้งกล้องสิไปอธิษฐานจิตขอ นะครับสิไปอธิษฐานจิตขอปู่ซะก่อน บุญบารมีจังค่อยได้มามาหอดมาถึงเด้อพี่น้อง นะนะครับบุญบารมีจังค่อยได้มาหอดมาถึง นะแอดมิน
อ๋อดังดีว่ะ กล้องคือดังดี
อืมอืมอืม
ดังดีแฮงพี่น้องสีโด่งสีดังไปหน้าเนาะ
นี่ ฮะ
สีโด่งสีดังไปหน้า ตีฆ้องก็ต้องดังกังวานนะครับพี่น้อง
ดังก็
อืมนี่นะครับพี่น้อง
อาเดี๋ยวมาขอพ่อขอบารมี
เอานะครับพี่น้องครับคลิปนี้ พาพี่น้องนะครับมาเมืองตรงนี้นะครับในเป็นองค์วิหารนี้เนาะ
สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นการ ครั้งแรกที่เราได้มาที่นี่นะครับช่วงพา อีหลีที่ได้เข้ามานี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นที่ที่สองครับ พาพี่น้องเบิ่งนะครับกับช่องหมอลำกำไรในใจครับ
อัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
นะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยพี่น้องเด้อ
เทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาพภูมิแห่งนี้ก็ดีข้าพเจ้าขออัญเชิญ
กดติดตามที่เรากดแชร์กด
ทั้งเบื้องล่างเบื้องบน ขอทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมารับรู้รับทราบ ในการนี้ตัวตนข้าพเจ้ากายสังขารได้ทำ อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับลูกหลานบริวารอุทิศบุญส่วนกุศล ให้แก่ตนเองและลูกหลานบริวารทุกสิ่งทุกอย่างที่มาอธิษฐานจิตวันนี้ก็ขอให้สำเร็จดังใจที่ปรารถนา ลูกหลานบริวารของข้าพเจ้าได้มี เขาเรียกว่าเป็นกรรมเป็นเวรก็ขอให้หลุดจากบ่วงกรรมบ่วงเวรบ่วงมารทั้งหลายต่อไปนี้ก็ขอให้ลูกหลานได้พบตั้งแต่สิ่งดีต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ขอบุญบารมีที่ลูกหลานได้นำผ้ามือนี้มาถวายพร้อมกับปัจจัยก็ขอส่งอยู่ ให้บุญบารมีของลูกหลานผู้ขาจงนำผ้าสายบุญมาหนุนนำคำจุนพระพุทธศาสนาในเบื้องหน้าต่อไป อิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปฐวีคงคาพรหมเทวาอินทาเทวาอังคาเทวาอาคันตุกะเทวตาลุกขเทวาภารีชัยมังคลาอาจาริยังอาจาริยมุนีสิทธิมาตาปิตุโรอโรคเยนะสุเขนะจาขมามิหังสาธุสาธุสาธุ ด้วยอนุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยอนุภาพของพระธรรมด้วยอนุภาพของพระสงฆ์ด้วยอนุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ขอจงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันชาตินี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เทวดาที่ปกปักรักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้าให้แก่เทวดาที่รักษากิจการการค้าการขายของข้าพเจ้าถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีอาหารอันดีมีอาภรณ์อันเลิศขอให้ท่านจงไปบังเกิดภพภูมิที่สูงขึ้นและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อได้รับผลบุญจากข้าพเจ้าแล้วขอจงซึ่งอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าและขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าเมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้วขอความสุขขอความเจริญจงเกิดจงมีกับลูกกับหลานกายสังขารตัวตนข้าพเจ้าขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้จงส่งผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอให้ทุกๆพระองค์จงรับเมื่อรับแล้วขอความสุขขอความมั่งมีความดีขอความเจริญให้ลูกให้หลานได้ประสบสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดปีและก็ตลอดไปตลอดกาลก็ข้าเถิด
คือดีแต่ว่าได้พ่อพอดี
โอ้ยหนูถ้ามือน่าสิได้มาบุญ
คือดีแต่
พ่อซื้อเลขมาบุญ
กุศลบุญกุศล ได้มาบังเอิญ
ได้บุญนำเลยค่ะโอ้ยเสียดายเนาะ
มาพบว่าพ่อท่านผู้มี
แม่เอาตีข้องแม่เดี๋ยวตีข้องเอาตีข้องอนุโมทนาบุญเพิ่น
อัจฉริยะ
เย่
ค่ะ
โอ
ได้บุญได้บุญแล้วบ่ดีละ
้
ตีของกันเป็น
คือคือเฮาเฮ็
ตีข้อง
บุญเป็น
ดแล้ว
ตีข้อง
กุศลค่ะ
ตีข้องตีข้องเฮาตีข้องเอาบุญน้ำเพิ่นเฮาได้
คือ ตีกลองเนี่ยบัดทีนี้ตี
เอ
อืม้ว่าได้มา
กลอง
ยมาดีแท้เนาะ
พ่อพอดีเด้
มาแต่ไสล่ะแม่
มาจะทางสารคามพุ่นล่ะค่ะ
อ๋อสารคาม
โอ้
โอ้เพิ่นมาพ่อพอดี
มาไกลก็พวกผมอยู่
อ่าเพิ่นมาพ่อพอดีพ่อพระอนุโม
จ้า
ดีตัวได้มาพอเนี่ยเนาะ
พ่อไปฮอด
อ่า นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ขอกิจการงานขอกายสังขารของเขาให้มีความอยู่ดีกินดี คนเราถ้ามีลมหายใจก็ถือว่ามีโชค ถ้าหมดลมหายใจก็ถือว่าหมดทุกข์ ฉะนั้นวันนี้ ขอให้มีลมหายใจต่อไป และก็สู้ต่อไปในการเบื้องหน้าทุกคนอย่าท้ออย่าถอย
สุดๆอนุโมทนาด้วย
ให้การข้างหน้าจงเดินไปได้ด้วยความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทุกคนอธิษฐานจิตคิดดีทำดีต่อยอดให้กับตนเอง แล้วก็ขอให้ตนเองนั้น มีความสุขตลอดไปธุรกิจการงานเทพไทยเทวาเทวดาทุกตนทุกองค์ จงปกปักรักษา จงดูแลกิจการการค้าการขายของลูกหลานมวลมนุษย์ที่ให้ข้าพเจ้า ได้มาต่อสายบุญ ได้มาต่อสายเทพส่งบุญส่งกุศล ให้แก่กับเจ้ากรรมนายเวรก็วันนี้ก็ขอให้หลุดพ้น หลุดตรงนี้ไม่เอากลับคืนไป กลับไปก็ขอให้มีแต่ความสุขความสดใสแห่งชีวิต ให้ทุกตนทุกคนได้รับอานิสงส์แห่งการทานครั้งนี้ โดยทั่วหน้ากันเถิดสาธุ สาธุ สาธุ
โอ้ยได้บุญหลายเฮา
เจ้าดีมาพอกันแม่เจ้าดีก็ได้มาพอเนี่ย
โอเคนะครับ
จ้า
ขอบคุณนะครับ
ท่านว่าจะใส่ค่ะ